ดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเนี่ย คนบ้ามันมาเกาะหลังอ่ะ
พระเจ้าจะมีเรียนเหมือนกัน
คนบ้ามาเกาะหลังเนี่ยเออฟรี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 
ไป ไปเรียนกันอดดีเรียนเหมือนกันพระเจ้า
พระเจ้าเอาเย็นดิฟรีมาก
เออ นี่ทุกคนฟรีนะ
อดจะมีเหมือนกัน
ฟรีฟรี เฮ้ยเราไปโชว์ข้างนอกกัน
พระเจ้านี่
ไอ้เอาวันเดี๋ยวเขาตังมาขี่หลังเขาตังไม่อยากขี่หลังตังอ่ะ
โอ้คนในเกี่ยวพระเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวเขาตังออกเขาวันออกก่อนแป๊บนึง
โอเค
กดไปที่พี่เจ้า แล้วก็จะทำเอารูปแบบไหนก็ได้
เอ้ยอย่าไป
นี่เข้าหวานมานี่เร็ว
โอ้ยโอ้ย
โอเคแล้ว
ๆ
แล้ว
ออกไปป้า
เงียบๆก่อนนะขวัญ
ข้าวตังเจ็บตาหรือยังลูก
เขาตังหยุดก่อนเขาตังหยุดก่อนพี่จะไปอุ้มข้าว
ข้าวตัง
โอ้ยบ้
ขวัญมันจะได้เป็นสาม
ข้าวตั
า
ชั้น
งหนูเจ็บตาหรือเปล่านะทำไมกระพริบกระพริบนะ
เอาแล้วว่ะ
ข้าวขวัญเจ็บตาหรือเปล่า
แสงข้างบนอะแสงข้างบนอะ
ข้าวตังเจ็บตาหรือเปล่า
ทำไมพี่กดข้าวขวัญไม่ได้ล่ะเนี่ย เดี๋ยวข้าวขวัญเดี๋ยวเขาตังอยู่เงียบๆก่อนเงียบๆเขาเขาตังหยุดก่อนเขาตังหยุดก่อน ข้าวขวัญมานี่เร็ว
โอเค
เดี๋ยวพี่จะกดเข้าทุกขันด้วย มาเร็วมาเร็ว
โอเคอะไร
พอแล้วพอแล้ว
ข้าวขวัญโอเคอะไร ข้าวตังเจ็บตานะกระพริบกระพริบนะ
อ้าวไม่ได้แล้ว
นอนเลย
<laughs> ไปต่อไปโลกไปต่อไปข้าวตัง
เอาวะ
ขวาหนูข้าวขวานหนูขี่สเต็ปบอร์ดมาแล้วหนู